Vaser นะครับเป็นการดูดไขมันด้วยคลื่นความถี่สูง ข้อดีของเขาคือจะทำให้เกิดการบอบช้ำต่อเนื้อเยื่อในร่างกายหรือบริเวณที่เราดูดน้อยทำให้มีรอยช้ำน้อย พักฟื้นน้อย กลับไปทำงานหรือใช้ชีวิตประจำวันได้เร็วกว่าวิธีอื่นๆครับการดูดไขมันกรณีไหนก็ตามนะครับเซลล์ไขมันเนี่ยเมื่อเราดูดออกไปทิ้งแล้วเนี่ยมันจะไม่กลับมา แต่บริเวณอื่นไม่ได้มีการควบคุมร่างกายเราก็จะมีจุดที่เราเก็บไขมันตำแหน่งอื่นๆที่เราไม่ได้ดูดออกไปเนี่ยให้เราตัวใหญ่ขึ้นได้ แต่บริเวณที่เราเคยดูดไปแล้วมันจะไม่กลับมาครับการทำ Vaser หรือการดูดไขมันเหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องรูปร่างเฉพาะจุดไม่ชอบบริเวณแขน หน้าท้องหรือต้นขา อันเนี้ยคือเหมาะที่จะมาดูดไขมัน ไม่ใช่เป็นการดูดเพื่อลดน้ำหนักไขมันที่เราดูดออกไปจากร่างกายออกไปทิ้งเนี่ยไขมันมันเป็นเซลล์ที่เบา เราดูดออกไป1ลิตร ก็ไม่ได้หมายความว่าน้ำหนักเราจะหายไป1กิโลเพราะว่าไขมันเบากว่าน้ำทั่วไป การลดน้ำหนักยังคงต้องเป็นวิธีการเดิมๆควบคุมอาหารออกกำลังกาย ผลข้างเคียงของการดูด Vaser ก็น้อยมาก มีรอยช้ำในบริเวณที่เราดูดออกไป มีอาการเจ็บหลังทำ 1-2 วัน ทุกอย่างก็จะเข้าสู่ภาวะปกติครับ Vaser เป็นการทำผ่าตัดเล็ก ถ้าในกรณีที่ดูดเฉพาะจุด เราสามารถฉีดยาชา ไม่ต้องดมยาสลบ ก็ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมากมาย แต่ถ้าดูดไขมันทั้งตัว มีบริเวณที่ไขมันกว้าง อันนี้ต้องดมยาสลบ มีการงดน้ำงดอาหาร มีการตรวจร่างกายให้พร้อมต่อการดมยาสลบ หลังจากดูดไขมันออกไปแล้ว ต้องมีการดูแลทำแผลบริเวณที่เราเจาะให้สะอาดไม่ติดเชื้อ ถัดมาเป็นระยะประมาณ1เดือน เราจะเริ่มให้มีการนวดกระชับ เพื่อให้ผิวหนังบริเวณที่เราดูดไขมันออกไปมันเรียบ smooth ไม่มีความเป็นคลื่นไม่มีการขรุขระครับ